สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ไม่ว่าอะไรขนาดนี้
วันนี้ป๋าโชคมีคอนเทนต์ครับ เราจะทำอะไรครับ เดี๋ยวให้ดูเด็กๆข้างหลังแล้วกัน เห็นเด็กๆ คุณเห็นเด็กๆพวกนั้นไหมครับ ที่กำลังเตะบอลกันอยู่ <laughs> ป๋าโชคจะทำอะไร ป๋าโชคจะทำอะไรครับ เด็กๆข้างหลังเขากำลังเล่นบอลกันอยู่
เห็นเด็ก เห็นเด็กไหม
<laughs> เด็กๆพวกเมื่อกี้นะครับ
เมื่อกี้เรานั่งได้เราได้ปรึกษากันแล้ว
ครับ ป๋าโชคเล่าที่จะทำอะไร
เราเด็กเล่นบอล
เด็กมาเล่นบอล
เด็กเล่นบอลกันอยู่ตอนนี้เมื่อกี้มีห้านี่เหลือสี่คนแล้วเอาไหมล่ะคือจะวิ่งวิ่งไปเนี่ย ทำหน้านิ่งๆวิ่งไป แล้วก็ เตะบอลไปเลย
เตะให้ไปไกลๆ
นู่น นู่นน่ะเห็นต้นตาลไหมนู่นน่ะ เตะไปไหนออกทุ่งไปเลยนะ น่ะ น่ะน่ะน่ะต้นตาลนี่ไหมมันไกลนะไกลนะเตะไปเลยแล้วก็วิ่งหัวเราะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เนี่ย
เตะของ นะครับ คิดว่ากล้าไหมครับคิดว่ากล้าไหม <laughs> นะป๋าโชคกล้าปะ <laughs> ทำไมเราเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่อยากดัง
คิดว่าเด็กพวกนั้นมันจะ
มันมีไล่แง่เราต้องคิดได้ไล่แง่
ลองจินตนาการล่วงหน้าดูจะเกิดอะไรขึ้น
มีช่องแง่
เรา จะไปออกโหนกระแสไหม
นะตอนนี้ มีช่องแง่คือ ตอนแรกถ้าเด็กมันไม่ด่าเราเนี่ย มันก็อาจจะหัวเราะชอบใจกับสิ่งที่เราทำ แต่แนวโน้มที่มันจะไปในทางที่จะหัวเราะชอบใจเนี่ย มีแค่ 0.5% ของ 100% ส่วนใหญ่ก็จะมาในแนวที่ว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ทำทำไม นั่นแหละ
นี่คือเป็นทั้งหมดก็คือคงเป็นแค่ความคิดนะครับ
ความคิดก็เก็บความคิดกัน
เราคงใจไม่ถึงอ่ะ
แล้วถ้าอีกหน่อยนะถ้าผู้ชมถูกใจก็ซับตะไคร้กันเยอะๆเนี่ยเรามีทุนนะเราก็อาจจะทำให้พวกท่านดูก็ได้
เดี๋ยวไอเนี้ยไม่ดีเก็บไปก่อน
เราอาจจะทำให้พวกท่าน ดูกันก็ได้นะ ช่วยกันสนับสนุนนะแต่เรื่องแบบนี้
นี่คือการถ่ายทอดสดนะครับการถ่ายทอดสด ฟุตบอลอะไร
บอลลีก
ฟุตบอลลีก
ซูเปอร์คัพซูเปอร์คัพ
ซุปเปอร์คัพคัพอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
พอไหม
อยากทำเลย
นี่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหม
เราโตแล้ว
แน่
โตกันแล้วนะ
นี่คนโตคนโต
ทำอะไรให้เด็กมัน เป็นตัวอย่างที่ดี อย่าไปทำอะไรให้มันแบบมันไม่ดีอะนะ แต่ถ้ามีทุนก็ช่วยกันสนับสนุน <laughs> ทำให้ดู
ไม่ คิดดูเดี๋ยวถ้ามีคนมาก็ลักหน้าตอนขณะขับรถนี่ทำไง
เราก็ ผมชอบครับ
ผมชอบครับ
เฮ้ยมองทำท่าแบบ ฮะ
เด็กบอกกูถามว่า เตะยังไงวะบอกแค่ตีเตะดิพี่ กูจะตีแม่
เฮ้ยเฮ้ย เอาไหม จะโจกจะโจกเตรียมละเตรียมละ
อย่าให้ทำเลยเด็กมันจะ
ทำไม
ไม่เคารพเอา
เฮ้ย